สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ความรัก ระหว่างลูกชายนะครับกับพ่อที่แสนดี นั่นก็คือพ่อเอ๊ะกับนกพงศกร ก็เป็นลูกชายของพ่อเอ๊ะอีกคนหนึ่ง ในทางการแสดงหมอลำนะครับ ซึ่งพ่อเอ๊ะเนี่ยเขาก็รักนกเป็นเหมือนลูกบุญธรรมคนหนึ่ง นกพงศกรระเบียบวาทะศิลป์เนี่ย บ่ได้ลาไผ จากคนเด้อครับ นกฟ้าวไปขึ้นเวทีเสียงวิหกอบอุ่นมากๆนะ ก็ถ่ายรูปรวมกันนะครับ ทุกคนก็มีช่างแต่งหน้านะครับ แล้วก็คนในคณะระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆ เราจะได้เห็น นกพงศกรกับพ่อเอ๊ะเนี่ยนานๆครั้งทีนะครับ นะแล้วก็ FC หลายคนก็บอกเลยนะครับ คิดฮอดนะครับ อยากเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆ นานๆ จะได้แบบเห็นนกพงศกรถ่ายกับพ่อเอ๊ะนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของเขา พ่อลูกน่ารักอบอุ่น แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ คนที่เป็นแฟนคลับหมอลำเนี่ยเขาจะไม่แยกจำแนกนะครับว่าฉันชอบเสียงวิหก ฉันชอบ ระเบียบวาทศิลป์ แต่เขาจะเข้าใจใน story เข้าใจในเรื่องราวที่นกพงศกรเนี่ยเคยอยู่ในระเบียบวาทะศิลป์มาก่อน เข้าใจในบริบทของความเป็นพ่อลูก แล้วนกพงศกรก็มาทำวงเอง เลยทำให้นกพงศกรกลับไปที่ระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้ง แฟนคลับก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ย เขาเข้าเฟรมกันพ่อกับลูกเขาไปหากันเขาคิดถึงเขาคิดฮอดกันอะไรประมาณนี้ทำให้คนดูรู้สึกว่านี่คือภาพที่อบอุ่นมากๆ ระหว่างพ่อกับลูกนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับก็ได้เชิญนกพงศกรไปนะครับ ครอบครัวบ้านใหญ่ระเบียบวาทะศิลป์กับลูกๆเนี่ยคืออบอุ่นมากๆเลยนะ แล้วก็ลูกนกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ลืมตัวหรือพ่อนกพงศกรพ่อจ๋าเนี่ยแหละครับเป็นคนไม่ลืมตัวไม่หลงตนกตัญญูรู้คุณรักและเมตตาต่อมวลมิตรนะครับ แล้วก็รักในองค์กรเก่า รักในความเป็นพ่อเอ๊ะนั่นก็คือพ่อของเขานะครับ คนที่กตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ มีแต่ชีวิตจะเจริญขึ้นเจริญขึ้น แน่นอนครับนกพงศกรก็เป็นคนแบบนี้ครับ แล้วก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยรักในตัวนกพงศกรมากขึ้น อย่างภาพที่เห็นนะครับนกพงศกรก็ทำมือเป็นรูปหัวใจนะครับ ถ่ายรูปกับพ่อเอ๊ะนะแล้วก็ถ่ายรูปกับเรา คนที่เป็นศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์นะนกพงศกรเสียงวิหกเนี่ยเขาก็ไปเยือนที่ระเบียบวาทะศิลป์เลยโอ้โหคนเต็มเลยนะฮะคนเยอะมากๆ เรียกได้ว่าระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยคือโนหนึ่งนะครับคือ number one โนหนึ่งยังไงก็คือโนหนึ่งก็คือ number one นะ number one ก็คือตัวพ่อถูกไหมครับในเมื่อตัวพ่อก็คือพ่อจ๋าเนี่ยไปเยือนตัวพ่อกว่า <laughs> ตัวพ่อกว่านะครับ ก็คือตัวลุงตัวปู่นะครับ นั่นก็คือเหมือนกับว่าเราจะได้เห็นมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนร่วมวง แล้วก็เห็นความรักของพ่อกับลูกนะครับ ซึ่งพ่อเอ๊ะมีให้กับพ่อนกอย่างจริงใจ แล้วก็พ่อนกก็มีให้กับพ่อเอ๊ะอย่างจริงใจเช่นเดียวกันนะครับ พ่อลูกมาเจอกันครั้งนี้ก็ถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันนะครับ วันนี้ก็ภาพดีๆมาฝากทุกๆท่านละกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ